สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการทำ responsive hamburger menu กันนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังฝึกเขียนเว็บไซต์นะครับแล้วกำลังฝึกทำ responsive นะครับแน่นอนว่าการทำให้เว็บไซต์เนี่ยเป็น responsive ก็คือรองรับทุกขนาดหน้าจอนะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะครับในการทำเว็บไซต์นะแล้วแน่นอนนะครับพอเราทำเว็บไซต์ให้เป็น responsive ปุ๊บเนี่ยในเรื่องของเมนูนะครับเราก็ควรที่จะทำให้มันสวยงามนะครับอย่างเช่นเราควรที่จะทำให้มันเป็น Hamburger Menu นั่นเองนะครับก็หมายถึงว่าเราสามารถที่จะกด toggle เมนูนะครับให้มันแสดงผลออกมานะครับอ่ะตามตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวในวิดีโอนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้วิธีการสร้างเจ้า Hamburger Menu ตัวนี้กันนะครับโอเคเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผมโอเคครับก็ให้ทุกคนนะฮะไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับมีสามไฟล์ตามนี้นะนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะลิงก์ ซี เอส เอส เข้ามาก่อนเลยนะครับแล้วก็ JavaScript นะครับผมโอเค script dot js อ่ะทีนี้เนี่ยอ่าก็เปิดขึ้นมานะครับด้วย ไฟว์ server นะนะครับผมติดตั้ง extension ตัวนี้นะครับใครยังไม่ได้ติดตั้งก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งนะครับโอเคทีนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนทุกคนนะประยุกต์ใช้โค้ดนะครับจากอ่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู ทรี สคูลส์ ดอท คอม ด้วยนะครับเพราะว่าเราสามารถนะฮะเอามาใช้งานได้นะครับเนี่ยเขาจะมี how to หรือว่าเป็นชุดโค้ดนะครับเอามาให้เราเนี่ยนำไปใช้งานต่อยอดได้ประยุกต์ใช้ได้นะครับโอเคทีนี้นะครับเรามาวางโครงสร้างนะครับของตัวเว็บไซต์ของเรากันก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ยผมจะมีในส่วนของ nav ก่อนเลยนะครับอ่ะแล้วข้างใน nav ผมจะมี container นะครับโอเคแล้วก็ข้างใน container ตัวนี้ผมจะมี class nav con ก็คือ nav container นะครับหรือจริงๆใช้เป็น nav wrapper ก็ได้นะครับโอเคนะนะครับผมโอเคก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมใช้ตามนี้แล้วกันทีนี้ใน nav wrapper นะครับผมก็จะมีอ่าโลโก้ใช่ไหมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็จะมีเมนูนะครับใช้เป็น ยู แอล นะฮะ class เป็นเมนูโอเคก็จะมี li มี tag a นะครับเขียน home about services แล้วก็ contact นะครับอ่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นโครงสร้างนะครับของเว็บไซต์เราเดี๋ยวโลโก้ผมจะมีเป็น เอช ทรี นะครับโอเคแล้วก็เขียนว่า my เว็บไซต์ โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ จากนั้นต่อจาก nav เนี่ย ให้ทุกคนนะครับสร้างแท็ก main ขึ้นมานะ ข้างในแท็ก main ก็จะมี container นะครับ แล้วก็ผมจะมีในส่วนของเป็นแท็ก p นะฮะ อ่า แล้วก็มีข้อความข้างในสักประมาณ สามพัน คำนะครับ อ่า กด save ดูเห็นไหม เราก็จะมีข้อความประมาณนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมกลับมาก่อน เราจะมีในส่วนของ footer นะครับ โอเค ก็จะมีแท็ก p copyright สองพันยี่สิบสาม ประมาณนี้ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้นะครับมาเขียน ซี เอส เอส กันนะครับผมก็มาที่ main dot C S S เลย อันดับแรกผม reset นะครับ พวก margin padding แล้วก็กำหนด box sizing เป็น border box นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะสร้างนะครับ class container ขึ้นมา ก็คือผมจะกำหนดความกว้างนะครับ max width อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ พิกเซล แล้วก็จัดกึ่งกลางด้วย margin ศูนย์ auto นะครับผม อ่า เห็นไหมว่ามันก็จะอยู่ใน container ตามนี้ โอเค เดี๋ยวใน footer ผมลืมทำนะครับ อ่า เดี๋ยวสร้าง container ขึ้นมา อ่า ครอบแท็ก p ไว้แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเราจะมาทำในส่วนของ อ่า เมนูกันก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเข้าถึงแท็ก nav ตัวนี้ แล้วผมนะฮะจะกำหนด background color นะครับ เป็นสี สามสามสาม นะ อ่า เห็นไหมนะครับ มันก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะเข้าถึงตัว อ่า nav wrapper นะครับผม อ่า class ตัวนี้แล้วก็โลโก้นะครับ ตามด้วย h สาม นะครับ ก็จะกำหนดสีเป็นสีขาวนะครับ โอเค ทีนี้ อ่า เดี๋ยวในส่วนของ nav wrapper เนี่ย ผมจะใช้ display นะฮะ เป็น flex เพื่อให้มันขึ้นมาต่อกันแบบนี้เห็นไหมนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้เป็น justify content space between เพื่อให้ อ่า ดันโลโก้ชิดซ้ายแล้วก็เมนูชิดขวานะครับ แบบนี้นะ โอเค ทีนี้ก็ใช้ อ่า เป็น อ่า align item center นะครับผม ก็คือมันจะจัดกึ่งกลางในแกนแนวตั้งนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่เมนูใช่ไหม เราก็เข้าถึง class menu เลยนะครับ ผมก็จะกำหนด display เป็น flex เช่นเดียวกันนะ อ่า เมนูก็จะมาต่อกันแบบนี้นะฮะ โอเค ทีนี้นะครับ ผมก็จะเข้าถึง อ่า เดี๋ยวผมลบตัว list style none นะฮะ แล้วก็ผมจะเข้าถึงเมนู li นะฮะ ผมจะให้มี margin ด้าน อ่า ด้านซ้ายแล้วกัน ประมาณ อ่า ยี่สิบ พิกเซล อ่า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าถึงเมนู li tag a นะฮะ กำหนด color สีขาวลบ อ่า Underline นะครับ ก็คือ text decoration เป็น none นะครับ อ่า เห็นไหมเราก็จะได้เมนูแบบนี้นะฮะ โอเค ทีเนี้ยมัน อ่า ขนาดมันยังเล็กอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผม อ่า มาที่ class เมนูนะครับ เอ้ย จริงๆ มาที่ nav wrapper นะกำหนด height นะครับทุกคน height เป็นสักประมาณ หกสิบ พิกเซลนะครับ อ่า โอเค เราได้เมนูมาแล้วเห็นไหม ทีนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือ content นะ content ก็จริงๆ ไม่มีอะไร ผมก็จะเข้าถึงตัว อ่า เดี๋ยวผมขอดูก่อน ก็คือจะเป็นตัว main นะฮะ อ่า อ่า tag main นะครับ แล้วก็ padding ประมาณสักสอง rem โอเค เอาเป็น padding บนล่างแล้วกัน สอง rem ซ้ายขวาศูนย์นะครับ อ่า ให้มันมี space ด้านบนประมาณนี้ โอเค ทีนี้สุดท้ายก็คือ footer นะครับ ก็เข้าถึง footer เลย อ่า มี อ่า background เป็นสีดำนะครับ สีฟอนต์เป็นสีขาว text align center นะครับ แล้วก็มี padding สักสอง rem ประมาณนี้ อ่ะ ได้ footer มาแล้วนะครับ ทีนี้นะฮะ ก็เราจะมาทำในส่วนของ hamburger menu กัน hamburger menu คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูตรงนี้ก่อน ก็คือ responsive top nav นะ อ่ะ ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวมาดู ก็คือเวลาที่ทุกคนเข้ามาที่หน้าจอขนาดเล็กเห็นไหม ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีเป็นเนี่ยสามขีดนะครับ ในศัพท์ทางวงการพัฒนาเว็บเขาก็จะเรียกว่า hamburger menu เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ เออ นะครับผม เนี่ยเราสามารถคลิกนะครับ เปิดตัวอ่าเมนูแบบเนี้ยออกมาได้นะครับนะเวลาที่เราเข้ามาที่หน้าจอขนาดเล็กนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้วิธีการทำยังไงนะครับ ก็คือจริงๆ เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาประยุกต์ใช้โค้ดที่ตรงนี้เลยนะครับ อันดับแรกก็คือเราจะมาเอาตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยทำเป็น hamburger menu ที่มันมีลูกเล่นนิดนึง ก็คือเวลาที่เราคลิกใช่ปะอ่า เวลาที่เราคลิกเนี่ย ให้มันมีการแบบเป็นกากบาท เออ นะครับ แล้วทีนี้เราคลิกอีกทีนึงก็ให้มันกลับมาเป็นอย่างนี้ อ่า นะครับผม สวยๆ นะ ทีนี้ก็มาที่หน้าเว็บของเรานะครับ ให้ทุกคนคลิกขวาแล้วก็ inspect นะฮะ โอเค ก็ตอนแรกทุกคนจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมอ่า ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนนะครับ ถ้าใครอ่า dev tool อยู่ด้านล่างก็เปลี่ยนมาด้านขวานะ โอเค จะได้ดูง่ายๆนะฮะ อ่ะ ให้ทุกคนเลื่อนมานะครับ ให้อยู่ที่หน้าจอประมาณ ผมเอาขนาด สามร้อยหกสิบ ละกันยกตัวอย่างให้ดูนะ อ่ะ สามร้อยหกสิบ นะครับ ประมาณนี้ เราก็มาเขียน media query เลยก็คือด้านล่างตรงนี้ครับ อ่ะ ก็คือ at media only screen and max width ถ้าเกิดว่าเข้ามาที่ขนาดหน้าจอ สามร้อยหกสิบ พิกเซลใช่ไหมนะครับ ผมจะให้ไอตัวเมนูตรงเนี้ย ก็คือไอ ul class menu เนี่ย มันหายไป อ่า นะครับ ก็ผมจะเข้าถึง class menu เลย อ่า ผมจะกำหนด display นะครับ เป็น none อ่า เห็นปะมันก็จะหายไป แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราขยายหน้าจอใหญ่ เห็นไหมมันจะปรากฏออกมานะครับ โอเค ก็ตามนี้เลยเงื่อนไขของเรานะครับ ถ้าเกิดเข้ามาที่หน้าจอ สามร้อยหกสิบ พิกเซล อ่ะนะครับ ตามนี้เมนูก็จะหายไปทีเนี้ยผมจะให้ไอตัวเนี้ยปรากฏขึ้นมานะครับ ทุกคนก็คือไอ hamburger menu นะครับ โอเค ก็มาดูวิธีการนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ อ่าให้ทุกคนเนี่ย copy โค้ดตรงนี้มาเลย ก็คือเราจะใช้เป็นตัว animated icon ใช่ไหมนะครับ copy มาเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาวางต่อจาก ยู แอล ตรงนี้นะนะครับ โอเค ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อ container มันนะ คลาสตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็น ham menu นะฮะ โอเค แล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นอ่า toggle ham นะครับ โอเค ตามนี้แล้วกันนะนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้ทุกคน copy code ซี เอส เอส ตรงนี้มาเลย copy มานะครับ อ่า แล้วก็มาที่ ซี เอส เอส นะครับ วางโค้ดตรงนี้ลงไป อาจจะเขียน อ่า คอมเมนต์กำกับด้วยก็ได้นะ ว่าเป็น hamburger menu ซี เอส เอส นะครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยนชื่อ class container นะ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนเป็น ham menu ใช่ไหม เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็น ham menu ด้วยนะครับ อ่า ตามนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือ JavaScript ครับ อ่า copy ฟังก์ชันตรงนี้มา แล้วทีเนี้ยไปที่ไฟล์ script dot เจ เอส นะ วางฟังก์ชันตรงนี้ลงไป ซึ่งผมเปลี่ยนชื่อฟังก์ชันเป็น toggle ham ใช่ไหม อ่า ก็เอามาใส่เลยนะครับ โอเค ทีเนี้ย อ่า จะเห็นได้ว่าพอเรามีการเรียกใช้ฟังก์ชัน toggle ham เนี่ย มันก็จะส่ง element ตัวมันเองไปนะครับ นี่ เห็นไหม มีการใช้ this keyword ก็คือส่ง element ตัวเนี้ยไปปุ๊บ ทีเนี้ยพอส่งไป เราก็จะใช้ตัวมันเองเนี่ยในการ toggle class change นะครับ class change ก็คือเป็น class ที่ อ่า เราจะมีการ toggle เนี่ย มาดูตัวอย่างก็คือแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็เสร็จแล้ว ทีนี้มาดูที่หน้าเว็บของเรานะฮะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่า อ่า สีนะครับ เหมือนสีมันไม่มาใช่ไหม สีมันไม่มานะครับผม ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวผมมาดูสีก่อน อ่ะเขาใช้ background เป็นสีเดียวกันกับพื้นหลัง อ่า ที่ผมใช้ใช่ป่ะ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกัน อ่า นี่ฮะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม อ่า สวยงามนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย มันชิดกันเกิน เดี๋ยวผมไปที่ในส่วนของ อ่า nav wrapper นะครับ ผมจะเพิ่ม อ่า เดี๋ยวมาที่ media query ดีกว่า แล้วผมก็จะเข้าถึงตัว nav wrapper นะครับ ผมจะเพิ่ม padding ซ้ายขวา หนึ่ง rem นะครับ ก็คือไม่ให้มันชิด อ่ะ ด้านขวากับด้านซ้ายเกินไป เห็นปะอ่ะ เนี่ยมันก็จะสวยละ เห็นไหมนะครับผม ทีนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เวลาที่เราเนี่ยมีการกดคลิกใช่ปะปึ๊บ อ่า เวลาที่เรามีการกดคลิกเนี่ย เราต้องการให้เมนูที่เราซ่อนไว้เนี่ย ให้มันปรากฏออกมา ก็คือ Display เป็น block ใช่ไหมฮะ อ่ะ ซึ่งเราจะทำยังไงตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยสร้างคลาสขึ้นมาอีกตัวหนึ่งชื่อว่า อ่า class menu dash active นะครับ ก็จะกำหนด display เนี่ยเป็นบล็อกนะ อ่า โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เราสามารถเอาโค้ดตรงนี้มาประยุกต์ใช้ได้ก็คือในส่วนของ responsive top nav นะ มันจะมีโค้ด JavaScript นะครับ เดี๋ยวผมพามาดู อ่า จะเป็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายนะว่ามันคืออะไร อันดับแรกเลยก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมีการ get element นะครับ ก็คืออะไร get element ในส่วนของตัวเมนูของเรามานะครับผม อ่า จริงๆอ่ะทุกคนอาจจะเพิ่ม ไอ ดี ก็ได้ อ่า ไอ ดี ผมจะตั้งว่า my menu แล้วกันนะ เอาไว้อ้างอิงกับ JavaScript นะครับ โอเค ทีเนี้ยมาที่ JavaScript เลยนะครับ หลังจากที่เรามีการสร้าง class active แล้วใช่ไหมนะครับ โอเค ก็มาที่ JavaScript นะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ทุกคนนะครับ อ่า สร้างนะครับ เป็นตัวแปรขึ้นมานะ นะครับ ก็ let นะครับ เอาตั้งชื่อว่า my menu แล้วกัน แล้วก็ใช้คำสั่ง document get element by id นะครับ ผมก็จะไป get id อะไร ไป get id my menu มา อ่า นี่นะฮะ ทีนี้หลังจากเรา get มาทำไงต่อนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะมีการอ่าเช็คเงื่อนไขนะครับผม ก็มาดูตัวอย่างนะ ทุกคนจะเห็นว่า อ่า ถ้าเกิดว่าตัวเมนูนะครับ มันมี class name เป็นอ่าเมนูใช่ไหม ผมจะให้มันเพิ่ม class ที่ชื่อว่า menu active นะครับ โอเค ก็คือมันเป็นการทำ toggle นั่นเองอ่ะ ก็มาเช็คนะ ถ้าเกิดว่าเมนูของผมนะ อ่า dot class name นะครับ มันเท่ากับเมนูนะครับ ผมเนี่ยจะมีการดึงเอาตัว my menu แล้วก็เข้าถึง class name ของมันนะ แล้วทีเนี้ยผมจะทำการบวกเท่ากับก็คือเพิ่ม class นะครับ ต่อจากเมนูตรงนี้นะ class ที่ผมจะเพิ่มคืออะไร ก็คือเป็น class menu active ที่เราไปสร้างใน ซี เอส เอส ตรงนี้ใช่ไหมฮะ อ่า แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเรากดอีกรอบหนึ่ง ผมก็จะลบคลาสตัวนี้ออกไปให้เหลือแค่ อ่า เมนูนะครับ อย่าลืมลบบวกออกด้วยนะ นะครับผม โอเค แค่นี้นะ ก็เหมือนตามตัวอย่างตามนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ให้ทุกคนมาดูที่หน้าเว็บของเรา ลองมากด toggle ดู โอเค ทุกคนก็จะเห็นว่าไอตัว class menu active เนี่ยมันเพิ่มมาแล้ว แต่ทีเนี้ยเมนูมันไม่ปรากฏออกมาเป็นเพราะอะไร ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตรงนี้นะ เดี๋ยวตรง display block เนี่ย ผมอาจจะกำหนดตัว important เพิ่มไปนะ อ่า นี่ครับ ทุกคนจะเห็นว่าเมนูเนี่ยแสดงออกมาแล้วเห็นปะอ่า แต่ทีเนี้ยเนี่ยไอเจ้าเมนูตัวเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วทีเนี้ยไอตัว hamburger menu ของเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องแก้นิดนึงตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอา position มาช่วยนะ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะกำหนดนะฮะ อ่า position relative ที่ nav wrapper นะ ก็มาที่ nav wrapper เลยนะครับ อ่า nav wrapper position นะครับ เป็น relative แล้วทีนี้นะครับผมจะไปที่ ham menu กำหนด position เป็น absolute นะ เพราะว่ามันจะต้องใช้อ้างอิงกันนะครับ เพื่อให้ hamburger menu เนี่ย มันอยู่ภายในตัว nav wrapper นั่นเองนะครับ อ่ะ หลังจากผมกำหนดแบบนี้เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่ามันจะได้ประมาณนี้นะ ทีเนี้ยผมก็แค่ย้ายไอตัว hamburger menu เนี่ยมาด้านขวานะครับ ก็วิธีการคือกำหนด right ก็ right ประมาณหนึ่ง rem นะครับ เพื่อให้มันมี space อ่ะด้านขวานิดนึงเห็นป่ะ ถ้าเกิดผมกำหนดเป็นศูนย์เลย มันก็จะชิดขวาแบบนี้นะฮะ โอเค ดังนั้นก็หนึ่ง rem ประมาณนี้ เห็นไหมอ่ะก็จะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถ toggle ได้แล้ว แต่ทีเนี้ยเมนูมันยังไม่สวย เราต้องการให้มันลงมาด้านล่างใช่ป่ะนะครับ เราก็แค่แก้นะครับในส่วนของตรงนี้ฮะ อ่ามาดูครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ยผมจะต้องกำหนดความสูงนะครับของตัว nav wrapper นะ ให้มันเป็น auto ก่อนนะครับ ก็คือหลังจากผมกด toggle เห็นป่ะ ให้มันปรากฏออกมานะครับ อ่ะ โอเค ไปทีละขั้นตอนนะ ก็คือเดี๋ยวมาที่ในส่วนของ media query นะนะครับ แล้วก็กำหนด height นะฮะ เป็น auto นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะเปลี่ยนอ่า flex direction นะ จากเดิมที่มันเป็นอะไรฮะ เป็น row ใช่ไหมนะครับ ในส่วนของเมนูนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น column นะครับ โอเค อ่า เวลาที่ผมกด toggle มาปุ๊บ เนี่ย มันเป็น row ก็คือมันขึ้นมาเรียงต่อกันแนวนอนแบบนี้นะฮะ ผมจะต้องกำหนดให้มันเป็น flex direction เนี่ย ให้เป็น column นะครับ อ่า ให้มันลงมาอย่างนี้ นี่เห็นปะเนี่ย ก็จะเห็นว่าก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าไอตัวโลโก้กับเมนูเนี่ย มันอยู่ตรงกลางใช่ไหม เราอาจจะให้มันอยู่ชิดซ้ายก็คือ เราจะกำหนด align items เนี่ยให้มันเป็น flex start นะครับ อ่า ก็กำหนด align items นะครับ เป็น flex start นะครับ อ่า มันก็จะมาอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ โอเค นี่นะ ลองดูเห็นปะก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้ว ทีนี้ส่วนต่อไปคืออะไร ส่วนต่อไปก็คือในส่วนของ อ่า โลโก้นะครับ โลโก้จริงๆ ตรงเนี้ย อ่า หรือว่าตัว nav wrapper นะ ผมอาจจะให้มันมี padding บนล่างนิดนึงนะ ก็คือ อ่ะ เอาเป็น padding รอบด้านเลยแล้วกันประมาณหนึ่ง rem นะครับ อ่า มันก็จะมี space ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ไอตัว hamburger menu เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันไม่อยู่กึ่งกลางใช่ป่ะ จริงๆ ทุกคนก็สามารถเปลี่ยน property ทดสอบตรงนี้ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่น อ่ะ ผมลอง top สัก ศูนย์จุดห้า rem อ่า เห็นป่ะ มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้พอดีนะครับ อ่ะ เราก็ใช้ตรงนี้ก็ได้ copy อ่า ตัว property ตัวนี้มานะครับ ไปใส่ที่ตัว ham menu นะครับ อ่า top ศูนย์จุดห้า rem ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ทีเนี้ยก็เหลือแค่ในส่วนของเมนูตรงนี้นะ ก็ให้ทุกคนมาที่เมนูตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมี space ด้านซ้ายตรงนี้นะฮะ เพราะว่าผมไปกำหนดอ่า margin left ใช่ไหมที่ li เป็น ยี่สิบ พิกเซลนะ เดี๋ยวผมจะเข้าถึง class เมนู li นะครับ ที่ media query ตรงนี้ อ่ะ ก็คือเดี๋ยวผมจะลบ margin ศูนย์ไปเลยนะครับ อ่า ให้มันชิดแบบนี้นะ ทีเนี้ยผมอาจจะเพิ่มนะครับเป็น margin top แล้วกันนะครับ ประมาณหนึ่ง rem อ่า นี่นะฮะ เห็นป่ะ มันก็จะมี space ด้านบน โอเค อาจจะน้อยไปก็อาจจะลองสักสอง rem นะครับ อ่า ประมาณนี้ หรือจริงๆ อ่า ผมทำเป็นอย่างนี้ดีกว่า ก็คือบนล่างนะครับสอง rem ซ้ายขวา ศูนย์ อ่า โอเค เราก็จะได้แบบนี้เห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องเข้าถึง ยู แอล นะครับ อ่า ก็คือเมนู แล้วก็กำหนด width เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ให้มันกว้างเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ แล้วผมอาจจะเพิ่มแบบเป็นลูกเล่นนะ อย่างเช่น อ่า มี border top นะครับหนึ่ง pixel solid ซี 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 อ่า นี่นะครับ โอเค จริงๆ ตรงเนี้ยผมอาจจะต้องใช้เป็น padding ดีกว่านะ อาจจะมี padding นะ นะครับ padding top นะครับ padding top ประมาณหนึ่ง rem อ่า เนี่ยครับ ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะใส่ยังไง หรือจริงๆ เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือผมลองเอาเป็น อ่า เวลาที่มีการ hover ใช่ไหม ผมก็จะเข้าถึงเมนู li hover นะครับ ให้ background color เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสี อ่า ดำกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็ประมาณสัก สอง เอ สอง เอ สอง เอ นะฮะ อ่า ลองกด save ดู เนี่ย มันก็จะได้ hover ประมาณนี้นะ เราอาจจะเพิ่ม padding ไปด้วยนะครับ ก็คือ padding ประมาณ อ่า หนึ่ง rem บนล่างนะครับ ซ้ายขวา ศูนย์จุดห้า อ่า เนี่ยฮะ เนี่ยบ้านเราก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอะไรที่เราควรปรับนะ padding ผมว่า padding โอเคแล้ว แต่ margin เนี่ยอาจจะต้องลดลงหน่อยนะครับ อ่า ประมาณหนึ่ง rem นะ margin นะครับหนึ่ง rem เนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าสวยงามแล้วนะครับ อาจจะมี transition นิดนึงก็คือใส่ transition ไปนะครับ ศูนย์จุดสาม s นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า นะครับผม นี่นะ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็คือการทำ Hamburger Menu ให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับผม นี่นะฮะ สวยงาม เสร็จแล้วก็ลองมาขยายขนาดนะครับ ใหญ่ขึ้น ทีเนี้ยเวลาที่เราขยายขนาดนะครับ อยู่หน้าจอใหญ่เนี่ย จริงๆ ตรงเนี้ยมันอาจจะต้องมีส่วนที่เราต้องแก้ก็คือ อ่า สมมุติว่าหน้าจอมันเกินเท่าไหร่ครับ มันเกิน สามร้อยหกสิบ ขึ้นไปใช่ไหม เพราะว่าตรงเนี้ยเราตั้งให้มันเป็น อ่า ถ้าเกิดเข้ามาในขนาดหน้าจอ สามร้อยหกสิบ พิกเซล ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันเกินขนาดเนี้ยนะครับ ผมจะให้ตัว Hamburger Menu มันหายไป ก็คือเหมือนเดิมครับ เราสามารถใช้ add media only screen นะครับ and แล้วก็ผมจะใช้เป็น min width นะ min width เนี่ยก็จะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าขนาดหน้าจอมันกว้างกว่านะครับ ในที่นี้กว้างกว่า อ่า สามร้อยหกสิบ พิกเซลขึ้นไปนะ ผมก็จะให้นะครับ ไอตัว ham menu เนี่ย มันหายไปก็คือ display none ไปเลย อ่า อันนี้คือวิธีแก้แค่นี้นะครับ เห็นปะนะครับ ก็ลองมา อ่า สมมติผมอยู่ในขนาดหน้าจอต่ำกว่า สามร้อยหกสิบ ลงมาเห็นไหม มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมา โอเค แต่ถ้าเกิดขยายใหญ่เกินกว่า สามร้อยหกสิบ พิกเซลขึ้นไป เห็นไหม เมนูก็จะหายไปละ อ่า ไอตัว Hamburger Menu นะครับ นี่ก็จะหายไป โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตรงนี้อยู่นะ อ่า เวลาที่เราเปิดตัวเมนูขึ้นมานะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดผมขยายหน้าจอใหญ่ เห็นป่ะมันจะมีบั๊กนะฮะ เมนูมันเป็นอย่างนี้ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าผมเนี่ยมีการกำหนดตัวไอ้ class menu active นะครับ อ่า display block แล้วเป็น important ด้วย มันก็เลยมันไม่เป็นแบบเรียงต่อกันในลักษณะของแนวนอนนะ อันนี้เป็นแนวตั้งเป็นคอลัมน์นะครับ วิธีแก้คือยังไงง่ายๆเลยครับ เราก็แค่ย้ายอ่า class ตรงนี้นะทุกคน ก็คือไอตัว menu active เนี่ยนะฮะ เราย้ายมันเข้ามาในขนาดหน้าจอเล็กก็คือที่เราจะให้มันปรากฏเมนูอ่าออกมานะฮะ ก็คือไอตัว max width หน้าจอ สามร้อยหกสิบ พิกเซลนะ ก็ย้ายคลาสมาไว้ในนี้เลย ทีเนี้ยก็ลบ important ออกไปนะนะครับ แค่นี้เอง อันนี้วิธีแก้นะครับ อ่ะ ก็ลองกดเซฟใหม่เห็นปะตรงเนี้ยก็จะแก้ได้แล้ว สมมุติว่าผมเปิดตัวเมนูค้างไว้นะ แล้วผมขยายหน้าจอใหญ่ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะเรียงสวยๆแบบนี้แหละ เห็นไหมอ่ะ แต่ถ้าผมกดปิดไป ก็แบบนี้นะฮะ เห็นปะมันก็จะไม่มีบั๊ก อ่า โอเคนะครับ ใช้งานได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม เรียบร้อยแล้ว วิธีแก้นะฮะ เนี่ย ก็เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถเอาโค้ดตรงเนี้ยนะครับ ไปลองประยุกต์ใช้ได้เลย ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับ ต้องเขียนเว็บไซต์นะ ลองฝึกฝนทำเว็บไซต์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วเว็บไซต์แน่นอน ปัจจุบันเนี้ยมันต้องทำเป็น responsive ให้หมดนะครับ ในเรื่องของเมนูก็ควรที่จะทำเป็นประมาณนี้ เพราะว่ามันจะดูง่ายแล้วก็สวยงามมากนะครับ ตามที่ผมเนี่ยพาทุกคนมาทำตามนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ